คลิปนี้นะครับก็จะพามาแนะนำ สมิทแมชชีน รุ่นที่ทางร้านขายอยู่ก็จะมีหลายสิบรุ่นเยอะมากๆ แต่ก็จะขอแนะนำรุ่นที่อยู่ในระดับเกรด Light Commercial ขึ้นไปนะครับ ก็คือเกรดที่สามารถใช้ในระดับฟิตเนสได้แล้ว ตัวแรกนะครับก็จะเป็นตัว Monster Force g สิบเอ็ด ตัวนี้ถือเป็นงานรุ่นเรือธงของทางร้านเลยนะครับ เพราะว่าเป็นงานเกรดพรีเมียมคุณภาพดีพวกโครงสร้างต่างๆเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับเดียวกับที่ขายอยู่ในอเมริกาหรือว่ายุโรปเลย ตัวนี้เนี่ยจะเป็น สมิทแมชชีน แบบ pin load ที่ให้อัตรารอบมาแบบหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็ตัวชุดน้ำหนักติดเครื่องของเขาเนี่ยก็จะให้มาแบบมาตรฐานก็คือสองข้างข้างละ ห้าสิบเก้า กิโลรวมทั้งหมดเป็น หนึ่งร้อยสิบแปด กิโล แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวบาร์ที่ให้ระบบ Counter Balance มาด้วย ซึ่งตัว g สิบเอ็ด เนี่ยก็ยังสามารถหาอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมที่ไม่ได้มีในเครื่องมาด้วยได้นะ จะมีอย่างตัวแผ่น leg plate หรือว่าจะเป็น Jammer Arm อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันถัดมาครับตัว imagg เก้าสิบเจ็ด ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นโมเดลเดียวกับตัว Monster Force g สิบเอ็ด นะ ก็คือโดยรวมเนี่ยถือว่าเป็นโมเดลรุ่นแบบเดียวกันเลยทุกอย่างทาง imagg เองเนี่ยเขาก็มีตัวอุปกรณ์เสริมหลายอย่างให้เราเลือกเติมได้ ตั้งแต่แผ่น leg plate สอง Jammer Arm สาม ก็จะเป็นตัว Pulley Arm นะครับ สี่ ก็จะเป็นตัว Pin Load ที่สามารถเพิ่มให้เต็ม เก้าสิบ กิโลได้ ถัดมาครับตัวที่สามครับก็จะเป็น imagg เก้าสิบเก้า ตัวนี้ถือเป็นโมเดลเดียวกันกับตัว imagg เก้าสิบเจ็ด เป๊ะๆ ทุกอย่างเหมือนกันหมดไม่ได้ต่างกันเลย ต่างกันเพียงแค่ตัว imagg เก้าสิบเก้า เนี่ยจะเป็นสเปคที่สูงกว่า นั่นก็คือเขาให้ตัวชุด pin load หรือว่าแผ่นน้ำหนักของเขาอะที่ติดเครื่องมา เขาให้มาทั้งหมดข้างละ เก้าสิบ กิโลสองข้างนะ แล้วก็ยังสามารถเสริมอุปกรณ์เพิ่มเติมอย่างของพวก imagg เก้าสิบเจ็ด ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแผ่น leg plate ตัว Jammer Arm หรือว่าตัว Pulley Arm ถัดมาครับก็ จี เก้า Altus ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะ มีรูปแบบโมเดลที่คล้ายกับทั้งตัว g สิบเอ็ด เก้าเจ็ด เก้าเก้า นะ รูปแบบการใช้งานสเปคต่างๆเนี่ยก็คือครอบคลุมใช้งานได้เหมือนกันทั้งหมด แต่ตัว จี เก้า เนี่ยก็ก็จะมีให้เลือกเป็น สอง รุ่นย่อย รุ่นแรกก็จะเป็นตัว pin load ที่ให้มา ห้าสิบเก้า กิโลสองข้าง ก็คือ หนึ่งร้อยสิบแปด กิโล แล้วก็รุ่นย่อยอีกหนึ่งรุ่นก็คือ pin load ข้างละ เก้าสิบ กิโลสองข้างก็รวมกันเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโล ทั้งหมดก็จะให้มาเหมือนกันเลย มีตัวชดเชยน้ำหนัก counter balance อะไรแบบนี้มาด้วยนะถัดมาครับเป็นตัว Iron g สิบห้า ตัว Iron g สิบห้า เนี่ยมีตัวโครงสร้างที่เหมือนกับตัวพวก g สิบเอ็ด พวก เก้าเจ็ด เก้าเก้า ไอ้รุ่นที่บอกมาทั้งหมดนะครับ พวกขนาด sizing ทุกอย่างของเขาก็จะแทบจะเท่ากันเลยนะ แต่สิ่งที่ตัว g สิบห้า มีเหนือกว่า นั่นก็คือเขาได้ในส่วนของตัว Iron Arm เข้ามา ตัว Iron Arm มันก็คือตัวแขนปรับระดับองศา เน้นไปที่การเล่นเคเบิลเป็นหลัก ตัว